อ่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของการผสมพันธุ์ของต้นเจ้าต้นนี้ครับ เอ่อต้นนี้เขาเรียกกันว่ายิมโนคาลิเซียมอ็อกโชครับ หรือเพื่อนๆทั่วๆไปจะเรียกกันว่าอ็อกโชเฉยๆก็ได้นะครับ ก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกับยิมโนครับ แต่ลักษณะดอกก็จะใกล้เคียงกันครับ ลักษณะสีสันก็ เอ่อลูกเล่นจะจะมีน้อยกว่ายิมโนนิดหนึ่งครับ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นความนิยมของคนในกลุ่มนิดน้อยกว่ายิมโนนิดนึงนะครับ ดอกของเขาส่วนมากก็จะเป็นดอกขาวครับ ที่ผมเคยเห็นนะ อันนี้ที่ผมเคยเห็นคือมันจะมีดอกขาว ดอกชมพูมีไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ ชวนให้ทุกคนนะได้ศึกษากันอีกทีแล้วกันว่ามีหรือเปล่าครับ แต่นี่คือที่ผมเท่าที่มีความรู้ที่จะมาแนะนำทุกคนก็คือมีดอกขาวครับ อย่างฝักตอนนี้ครับที่ติดไปเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ผมก็ผสมกับต้นนี้เหมือนกันครับ ฝักเนี่ย อันนี้คือติดลักษณะติดแล้วรอฝักสุกนะครับ ก็ผมใช้วิธีในการคือเอาพู่กันเนี่ยปั่นจากดอกนี้ไปอีกดอกนี้สลับกันไปสลับกันมาครับ จนติดฝักครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำก็คือ การ ผสมโดยการปาดดอกครับ ปาดกลีบดอกออกแล้วก็เอาเกสรตัวผู้ยัดในเกสรตัวเมียครับ ครับ ก็จะลองทำดูว่ามัน น่าจะติดดีกว่าครับ จากการที่ปั่นดอก ลักษณะผมคิดว่านะ จากการก่อนที่ผมเคยทำแล้วก็คือ มันจะเหมือนกับยิมโนการติดฝัก แต่ส่วนมากแล้วจะติดนะครับ ถ้าผสมแบบนี้ ถามว่าจะผสมช่วงไหนถึงจะดีที่สุด ส่วนมากแล้วไม้ตระกูลยิมโนนะครับ ดอกจะมาบานประมาณ สามถึงห้าวันหรือ สี่ถึงเจ็ด วันในช่วงนี้ครับ แต่สำหรับผมแล้วจากประสบการณ์ก็คือ คิดว่ามันดีสุดคือประมาณช่วง วันที่สอง วันที่สองที่สามเนี่ย วันใดวันหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นโอกาสที่ดีสุดที่เราจะผสมเกสรเพื่อที่จะให้ติดฝักได้ดี และผสมช่วงไหน ส่วนตัวแล้วผมแนะนำก็คือช่วงบ่ายโมงครับ เพราะว่าดอกมันจะบานเต็มที่ประมาณช่วงบ่ายโมงนะครับ ไป บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเนี่ยช่วงเนี้ยดอกจะบานเต็มที่ แล้วก็เกสรตัวผู้ที่มีละอองเนี่ยมันเหมือนจะแบบ อ่าเขาเรียกอะไรมีความฟุ้งได้เต็มที่พร้อมที่จะผสมเกสรนะครับ ก็ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นวิธีวิธีทางนิดนึงครับ อย่าหาว่าสอนเลยครับ คือมาแนะนำดีกว่าครับ มาเรียนรู้ร่วมกันแลกเป็นประสบการณ์ครับ สอนเนี่ยมันจะเหมือนเป็น วิชาการมากเกินไป คือเราพยายามทำอะไรที่มันสบายๆครับ อย่าไปตึงเครียดอะไรกันมากครับ ติดฝักผสมได้ติดก็ถือเป็นกำไร เอาเม็ดเนี่ยไปขยายพันธุ์ต่อ และก็สามารถเอาไปเลี้ยงและขายได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มแล้วละกันนะครับ ผมจะใช้ครับก็คือเวลาปาดกลีบก็จะมีอุปกรณ์ก็คือจะมี forceps อย่างนี้ครับ forceps อย่างนี้นะ ก็ทั่วๆไปนะครับที่เราเราใช้กันคือ forceps แบบนี้ แล้วก็ ใบมีดโกนครับ นี่ครับใบมีดโกนก็คือใบมีดโกนโกนหนวดนะครับที่ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปแล้วผมมาหักครึ่งครับ ไว้ใช้กับพวกเอ่อกราฟตอทำอะไรเงี้ยผมใช้ใบมีดโกนใบมีดโกนตัวนี้นะครับในการ ทำงานครับหรือจะใช้เป็นมีดหรืออะไรก็แล้วแต่คมๆครับผมใช้ใบมีดโกนก็ทางที่ดีคือทำความสะอาดสักนิดหนึ่งอาจจะใช้แอลกอฮอล์หรือเช็ดให้มันแบบป้องกันการติดเชื้อนิดหนึ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่ไม่ไม่มีผลกับต้นไม้ของเรานะครับอ่ะ การผสมเกสรก็คือง่ายๆคือหลักการของมันก็คือหนึ่งเราต้องเอาเกสรตัวผู้นะครับที่เป็นละอองฝอยๆนะครับ ไปใส่ในเกสรตัวเมียซึ่งมันอยู่ข้างในครับมันจะเป็นก้านชูดอกครับ ผสมไปกันปุ๊บเสร็จแล้ว เพื่อให้เกสรตัวผู้ ไปอยู่ในเกสรตัวเมียอีกต้นนี้และละอองเกสรตัวผู้มันก็จะลงไป ในรังไข่เพื่อทำการปฏิสนธิทายเป็นเมล็ดขึ้นมาเองเหมือนหลักการทั่วๆไปครับที่เราเคยเรียนกันสมัยประถมนะครับนะก็อยากจะมาแนะนำว่ามันไม่ง่ายเอ้ยมันไม่ยากโทษทีครับมันไม่ยากเกินไปถ้าสำหรับการนะครับคือ ที่เราผสมเกสร แต่ละง่ายหลักการ หลักๆก็คือหนึ่งต้องผสมข้ามต้นบางทีติดฝัก เกสรต้นตัวของมันเองเนี่ยมันจะไม่ติดครับ บางทีผสมต้นเองนะจะไม่ติดหรือติดมาก็มีเม็ดสองเม็ดไม่สมบูรณ์เต็มที่ครับ อ่าเริ่มมาเริ่มแล้วครับเริ่มจาก ผมจะปาดกลีบดอกต้นนี้ออกก่อนครับ ค่อยๆปาดนะครับนี่ครับ แหวกครับแล้วก็ เอามีดครับกะกะว่าประมาณแค่นี้ครับ ให้พอแค่กลีบดอกครับ ปาดเลยละกัน ปาดสักครึ่งหนึ่งแล้วผมก็จะค่อยๆหักครับ โอ้อ่าโอเค นี่ครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนวางไว้ตรงที่ใดที่หนึ่งครับ นี่ครับ ในตรงส่วนนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเท กล้องไม่โฟกัสอ่า ในตรงส่วนนี้ครับเราเรียกว่าเกสรตัวเมียครับ เราจะต้องเอาเกสรตัวผู้ของตัวนี้มาใส่ในเกสรตัวเมียตรงนี้นะครับ ไอ้ส่วนรอบๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเก็บไว้ครับเก็บแช่ตู้เย็นไว้เผื่อต้นอื่นบานแล้วเราไปผสมในกรณีที่ต้นไม้มันบานไม่พร้อมกัน ถามว่าใช้ได้ใช้ได้ครับแต่เปอร์เซ็นต์การติดอ่ะ อาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร ระหว่างเกสรสดๆผสมกันนะครับอ่า เดี๋ยวผมลองปาดต้นนี้เสร็จแล้วปุ๊บอ่าลองปาดอีกต้นหนึ่งแล้วกันครับแต่เราก็จำไม่ได้นะว่า ดอกต้นไหนเป็นต้นไหนอ่ะตอนนี้บ้าง นะครับ ดอกต้นไหนเป็นต้นไหนเราต้อง จับไว้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าวางสลับกันไปกันนะ <laughs> อ่าเหมือนกันครับวิธีการก็คือ ปาดกลีบดอก นี่ครับ ใกล้ๆโคนนิดนึงครับอ่ะปาดเลย ผมก็จะวนมาสักครึ่งครึ่งครับอย่าให้โดนเกสรตรงนี้นะครับอ่า แล้วก็งัดเลยครับ อ่าโอเค นี่ เห็นไหมเกสร เกสรอันนี้ไม่ค่อยบานนะครับตัวเมียนะครับไม่ค่อยบานแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเริ่มค่อยๆช่วยมันครับคือแหวกมันครับแหวก แหวกตรงปลายเกสรตัวนิดนึงครับ เพื่ออให้มัน พร้อมที่จะผสมเกสรได้ครับ อ่ะเรียบร้อยแล้ว อ่ะมาเริ่มแล้วการผสมครับ ง่ายๆคือตรงนี้ <laughs> เราเอาจากดอกนี้มาครับ เกสรจากดอกนี้มา กำลังผมว่าในช่วงเนี่ยกำลังก็พร้อมที่ผสมเลย นี่ครับเกสรตัวผู้ เราใส่อันนี้ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปข้างในเลยครับ ย้ำนะครับว่าต้องข้ามต้นนะครับ นี่นะครับ ใส่เยอะๆหน่อยก็ได้ครับ น่าจะพอแล้วเยอะแล้วครับต้นนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองต้นหนึ่งแล้วกันครับ ผมก็จะเอาเกสรของต้นนี้นะครับ เกสรต้นนี้ครับมาใส่ต้นนี้ ตัวนี้ผสมง่ายนิดนึงครับเพราะว่าต้นของเขานั้น เกสรตัวเมียเขาบานบานอยู่แล้วเต็มที่อยู่แล้วครับ แค่นี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับก็ ทิ้งไว้ พยายามอย่าให้ตรงนี้มันโดนน้ำนะครับผมว่ากลัวจะมีผล กับการผสมของเกสรเหมือนกันก็เก็บไว้ในที่ที่เออหลีกเลี่ยงการโดนน้ำสักนิดหนึ่งครับ เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์คือไปน้ำไปโดนในตรงนี้ระหว่างที่เกสรมันยังไม่ลงไปในรังไข่ ดอกมันอาจจะฝ่ออาจจะไม่ติดอ่าเสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้ครับรอจนติดฝักครับแล้วก็รอจนฝักสุกได้ที่หรือฝักที่ออกสีแดงเราก็สามารถนำไปเพาะเมล็ดได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบไปเท่านี้เลยกันครับสำหรับการแนะนำในส่วนของการผสมเกสรของต้นยิมโนไคลเซียมอ็อกโชหรืออ็อกโชของเรานั่นเองครับง่ายๆครับทำได้ครับไม่ยากครับขอให้ทุกคนนั้น นำแนวทางดีๆที่ผมแนะนำไปนั้นไปปฏิบัติใช้ได้นะครับยังไงก็ ขอขอบคุณแล้วกันนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณครับ